เอาละครับผมไปดอกปองไปครับเริ่มนะเมื่อ10,000 บาทครับเมื่อนี้กลับมาอยู่กับสเต็ปขวดเซียนคือเก้านะครับพี่น้องนะเอานะครับผมนะ มาดูแนวทางกันนะครับน้องหมวยไปทางใดใดนะครับพี่น้อง อย่านั่งดูมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมนะ
2
ดูมา 5-6เปิดแล้วนะ
3 5
นี่ครับผม คิดว่าห้องนี้มันจะเป็นห้องของเราหรือเปล่าแต่11มันเข้ามาก่อกวนนะครับผมนะบัดอัด หลังๆมาหมวยเปิดให้ดูแบบแปลกๆนะครับผมนะเขามันผิดแผกไปนะครับพี่น้อง ต้องหาจังหวะลงนะ ไม้แรกไปสูงก่อนละกันเนาะครับเนาะ จังไดกับพานมากกับฝากกดติดตามมานำด้วยครับเพื่อนะครับผมนะสำหรับถามว่าเฮียเล่นค่ายไหนนะครับเล่นอยู่ในค่ายของเบสฟิกแตกนะครับผมนะ ลุยครับพี่น้อง เปิดไปทั้งสูงเลยละกันเปิดแรกเนาะน้องละคนงามของไอาย ขอสักประมาณ50,000ก็พอนะครับผมไม่ขออะไรมากมายนะครับผมนะ มาดูครับผมว่าตั้งเป้าแล้วจะถึงไหมนะครับผม663
3
เฮ้ย
6
หวานเจี๊ยบนะครับพี่น้องไปห้องครับ
6
กว่า6,000ไปแล้วครับเปิดแรกแหกมันนะครับผมนะ ของเทียมมันก็ต้องแรกันไปตามตำราโคตรเสียนนั่นล่ะน้องหน้าคนงามเอ๋ยเนาะ <laughs> นะครับผมนะอันขั้นในเรียกับซีเรียให้ดอกหน่อย เฮียขอเลียสักทีจะได้ไหมเล่าหน่อย <laughs> ไปกันต่อครับพี่น้องครับ ไปทางสูงกันตัว รูปหลอกกระดอเริ่มทองอ่ะไปกันต่อครับพี่น้อง อัน FC เฮียโจผู้ใดผ่านเข้ามาก็ฝากกดติดตามไว้นำนะครับเด้อนะครับผมนะ ครับผม บางทีเฮียโจอาจจะย้ายไปลงอีกซ่องหนึ่งนะครับผมนะ ครับแล้วก็เป็นซ่องหลักเหมือนกันนะครับผมไปลงโดนให้กันละ
1
43เอียวโอ้โห
3 4
มาเบิ่งกันต่อพี่น้องโอ้ยกลับมาคือเก่าครับโอ้ยเนาะ ถ้าลักษณะเขาแบบนี้เขาเอื้อนว่าเขาปิงปอง <laughs> ครับผม ขอจัดให้น้องหมวยสักดอกสองดอกละกันนะครับนะ มา ลุยกันต่อ ลุยกันต่อไปสูงแล้วกันนะครับผมนะ ให้มันรู้ซึ่งถึงเราเคียงเราประทำกันไปโลดน้องหลายอย่าไปเล่นตัวหลายอายก็ไม่ได้มักเด้ เปิดมาแล้วน้องหลายเอ้ยว่าจากไหนเนาะเอ้ยนี่แหละครับสิ่งที่ตามหาครับ 50,000เลิกเลยครับแต่คร่องครับ
5 6
โอ้โหขาดอีก5,000พี่น้อง ป๊าดดอกเดียว45,000ถ้าเราตั้งเป้าแล้วเอาไม่ฮอดนี่ก็ยังไงอยู่นะไปกันตัว ถ้าเลิกตอนนี้ก็ได้กำไรหน่อๆประมาณ35,000เอาไปกันตัวแล้วกันเนาะ เขามันกำลังสวยเลยนะ ไม้นี่ตัดตำไปโลดครับพี่น้องครับผม ให้มันเลือแซงถึงเลือดไปแข่งรถประแทมเป็นจังได <laughs> เอานะครับผมนะ เปิดมาน้องละ น้องล่าคนงามอารามแท้ โอ้โห 11พี่น้องโอ้ย
2 4 5
นี่แหละครับผม ห้องอย่างนี้มันถูกโฉลกกับเราจริงๆ <laughs> 37,000นะครับ2ดอกติดเลยครับผมเมื่อกี้เปิดออกมาเปิด11เอาไหมนี่ขอตัดสุกไปเน้นๆ โอ้โห
2
เปิดแนวนี้นะครับผมไปคุยกับขี้ซะไป
3 4
<laughs> 22,000พี่น้อง ป๊าดดิหมวยมันเอาอีหลีวะ เสียเซลล์เลยครับพี่น้อง อย่างนี้ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว ไปสูงไป โอ้โหเรียบร้อยครับพี่น้อง
1 3 5
เจ็บดากเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผมสเต็ปไฮโลที่พ่อแม่พี่น้องเสียกันก็สิเป็นซี่ละนะครับผมออกสูงออกต่ำเลย พอเราอ่านตัดมันออกสูงพอเราอ่านสูงมันออกต่ำนะครับผมนะหน้าเตามันควรจะเป็น มันไม่ใช่ perfect เขานะไม้นี้แทงดะแม่งรถ <laughs> นะครับผมเอา นะครับเบิ่งเอารวดเลือด73คนนะครับของนี่ ไปแทงสูงไปนะครับผมเสื้อมั่นนะครับผมนะเอามา น่าจะเลิกตั้งแต่45,000ก็พอได้แล้วนะ <laughs> น้องมวยนี่ บ่ไหวบ่ไหวจังสีแนวนี้บ่ไหว หกยัง นะครับผม 6 6 4
4 6
เอาเศร้าละพี่น้องนะครับผมนะเอาพอหอมปากหอมคอแล้วก็พอนะป้าได้กำไรมา12,000เท่านี้ก็พอนี่จะค้านไปต่อแล้วในหมวยมันกวนตีน